สวัสดีครับ พี่น้อง แดดแก่ๆครับ หลังจากมื้อเช้านี่ ก่อนสิลงไปเฮ็ดงานก็เลย มา ใส่เบ็ดปลาไหลไว้พี่น้องใส่ไว้สี่หลังครับ พอดี ก็เลยเอาไปเทปูน เทเสาครับเทได้แล้ว แล้วแล้วพี่น้องโครงสร้างแล้วแล้วก็เลี้ยงแต่ ไปตบไปแต่งครับ นี่ครับ พอตาแต่งแล้วก็มาพี่น้องมา อย่าเบิ่งปลา หลังจากมื้อเช้ามันใส่ไปครับ ทางตรงทายไปแล้วพี่น้อง แดดก็ลงฮ้อนขนาดเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ครับ โดนเหลี่ยมตาแม่แม่ เดี๋ยวไปใส่ว่าสันบ่เห็นหุ่มเม็ดแล้วพี่น้องนอกจากต้นไม้ครับ มีแต่แดดเหลี่ยมแม่แม่บ่รดครับ งัวควายไปเขาก็ ตัวได้อยู่แดดก็เฮ็ดตอกงอกอยู่พี่น้องตัวได้อยู่ห่มมันไข่แน่ครับ หาอยู่หากินไป สางเก่าไปแล้วพี่น้อง สางนี่ใส่สองหลังครับ หลังนี้มันนี่ก่อนพี่น้อง ไปเบิ่งหลังมุมๆมันกันครับ คือบ่ หลุนกันครับใส่เบ็ดปลาไหล ปีกายไปแท่งยี่มุมมันพี่น้องสี่ตัวครับ โอ้ยคือเงียบแท้ หมดเงียซื้อพี่น้อง เอาต่อไปใส่ สาลางพี่น้องครับสานี้บ่คือ ไปเบื้องหลัง มันน้ำกันก็จังลงไปเบื้องทางล่างมันพี่น้องทางสาบุญครับ ทางหนอง ถ้าเป็นหนองก็ใส่ไปพี่น้อง เบื้องน้ำกันต่อไป ต่างกันหน่อยเลือกได้พี่น้องครับถ่วมหัวมันนี่ อย่างที่เป็นศอกความพอดีครับ หาไปคนเงี้ยขี้เดียนได้ก็มาหาใส่เบ็ดจังซี่ล่ะพี่น้อง ตรงนี้ใส่งวดก้อนก็ดึงไปกินซื้อครับ ชอบมองใส่สิพี่น้อง โอ้โอ้ เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วแล้ว เอาแล้วครับ แล้วพี่น้องเอาแล้วปลายังวะ ปลายังปลายัง เบิ้ลกันเบิ้ลกันลุ้นกันครับ ปลาอะไรปลาอะไร คือดึงแห้งแท้ ปลาไหลบ่ปลาไหลคือดึงสั่น ตั้งดีๆก่อนพี่น้อง เป็นหญ้าบ่ ไส้ครับนี่ แต่ติผ้าลมหมด ลมสองเทียแล้วพี่น้องเอ้ยครับ ดูน้ำกันครับ ถึงปลาอย่าง ดึงแห้งแท้ดึงแห้งแท้ อุ้ยตายกู อะไรดึงแห้งแท้พี่น้อง พี่น้อง เบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่พี่น้อง มาใส่เบ็ดปลาไหล เปิดถือปลาคอน้อยพี่น้อง ใส่ตรงยางครับ ลืม อู้ ปลาไหลนี่เป็นตัวสิพี่น้องเอ้ย ไป เบิ่งกันอีกครับ ไปหลุนเบิ่งทาง หนองมันที่ไหนพี่น้องครับว่าจะคือบ่คือ ปลาไหลที่เป็นตัวสี <laughs> เหี่ยวทำไมล่ะ ไปไปลุ้นกันครับ ไปลุ้นทางบนวันนี้พี่น้อง ครับพี่น้องหลังจาก ยาเป็นหลอกสองแล้วมันสั่งครับ ถือปลาไหล ตัวหนึ่ง มาเบิ่งอีกน้ำกันอีกครับ นี่หนองนี่หลังหนึ่งครับอยู่สางนี่อีกหลังหนึ่ง ใส่สี่หลัง ที่ปุ่นแล้วออกมาเบิ่งครับ สวยพ่อกินง่ายพ่อกินเพชรนะพี่น้องพ่อกินเพียงแล้วครับ ที่ปุ่นแล้วว่าจะกินข้าวออกมาเบิ่งเบ็ดข้าวกันครับผมป้า ที่ผมเนี่ยกินพี่น้อง ไปลุ้นปลาไหลกัน หมดก้อนอายุแกนนะครับตัวหนึ่ง อายุแกนนั่นตัวหนึ่งพี่น้อง ลองมาใส่เบิ่งแกนนี่ก่อน นี่หากินที่ฐานมันห่อพี่น้องครับหาใส่เบ็ดใส่กลางเลยครับ ปลาไหล ก็ยังสร้างเลยพี่น้องเอ้ยหกตึงครับ มัดเงียซื้อพี่น้องเว้ย มัดเงียซื้อครับหอดมัดกินครับ ยังเงียหน่อยๆพี่น้อง ไปยับไปใส่ถังไหมครับ ถ้าบ่ถือเขาก็ยับไปใส่ถังไหมพี่น้อง ไปเบิ่งอีกหลังหนึ่งพุ่นครับนี่ ทางนี้เปล่า หากินไปพี่น้อง วันก่อนเดี๋ยวก่อนไปเงี้ยขึ้นไปแดงก็ พอได้กินครับ เดี๋ยวมาก้อยกินแรงพอดีครับ ฝนตกฝนลงแล้วก็หากินง่ายครับ แม่กินนวดก็กำลังออก พยายามเป็นกันครับ อีกหลังหนึ่งพี่น้อง ไกลเติมครับ ปลาหยาเอาเหาะพูนพี่น้อง ลุ้นกันครับ คือบ่มือนี่ หาอยู่หากินไปพี่น้องเอ้ยครับ มันได้ว่างกันเลยหาอยู่หากินไปให้พี่น้องเบิ้งครับ ว่าอีสานบ้านเฮา หาอยู่หากินแบบใดครับ เรื่องปากเรื่องท้องแบบใดจังอยู่ได้จังอยู่รอดครับ จักหน่อยเดือนหาเดือนหกมาเลยก็ หาคนก็จี้แล้วพี่น้อง จี้ตัวนี้มีอยู่ครับมันไม่ได้แก่ มันอ่อนอยู่ครับ มันแก่ก่อนถ้าพี่น้องไม่ขวางจะมือ พอได้ไปตำเรื่องม่วงม่วงป่าครับ ม่วงป่าปีนี้ยางอ้อมทง ไปต้นไหนมืดลอยล้อพี่น้องบ่เป็นหน่วยเลยครับ แต่ม่วงไงบักม่วงบ้านเฮาธรรมดานี่ ก็กำลังสิเป็นดอก ต้นเป็นหน่วยเราก็มีพี่น้องครับ แต่ว่าผักกระเดานี่ก็ว่ายแล้วละ เป็นผัก อีหินนี่แทนครับ ผักกระแยงผักกระแยง ผักกินิน <laughs> ยากพี่น้อง ผักกินินครับ ผักกระเดา ว่ายแล้วก็กินผักกินินต่อพี่น้อง ผักกินินว่ายแล้วก็จะกินผักขมนะครับ ผักแกงขมต่อครับผักแกงขมก็ ลังถุงหน้าก็กำลัง เป็นพืชขึ้นอยู่ครับลังถุงหน้าก็บ่มีหมองที่เคยเกิดก็เกิดได้เก่าล่ะพี่น้อง ฝนตกมาแล้วใครแน่พี่น้องเอ้ยหญ้าหัวกล้วยปลายเขาก็ พอได้เรียบอยู่ครับ คันบ่ตกมาเนี่ยโอ้ยแห้งครับ หญ้าไปนี่ ถอดเกลือบ่ได้บ่ละครับ ไปลุ้นปลามกันครับ คือบ่ เป็นแต่ได้ แล้วแรงแล้วง่ายบ่ ยังแล้วแล้วแล้วพี่น้องโตเดียวก็แล้วแล้วครับคุ้มแล้ว ปลาไหลยังไงเป็นโตที่บู ปลาไหลบ้านเพิ่นคือปลาไหลบ้านเฮาครับ ถือซ้ำบ่ นี่ถือซ้ำบ่ โอ้คือเข้าเบ็ดซื้อกินเองอยู่พี่น้อง โอ้ย บ่มีแนวถือ นี่ ใจลอยอยู่ครับ เอาไปใส่เบิ่งสางไหมครับ สางนี้บ่คือ ไปมาเบิ่งใส่เบิ่งสางใกล้ๆเด้อพี่น้อง ใส่ถิ่มไว้จังมายามกันเนาะครับพี่น้องเนาะ พี่น้อง สางน้อยๆครับ ปีไก่ใส่ไป เบ็ดเบอร์เก่าล่าเลยครับ เบิ่งปีนี้สิลองมาใส่ไปอีกครับ ล่าบ่ล่า เรียบร้อยแล้วนึงพี่น้อง เดี๋ยวใส่หลังครับ ไปใส่ไปใส่ฟังผลพี่น้อง เขาไปหลังหลังจาก ใส่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ใส่ที่ไปสองหลังครับ หลังหนึ่งบ่ได้มาเลยบ่เอาใส่เจ้าพี่น้องที่มีรถครับ ใส่ที่ไปสองหลังลองเบิ่งครับ ตาเดียวสองหลัง ปีกายใส่ไว้เป็นเบอร์เก่า ล่าปางนางเลยพี่น้อง ปีนี้มาแก่มือครับ อุ้ยนับกันเลย จะมาลุ้นกันเนาะพี่น้องนะครับครับ นี่ก็หมามันเอาตัวหนึ่ง ปลาอย่างพี่น้อง ปลาไหลได้เป็นตัวสีบุ <laughs> ใส่เบ็ดปลาไหลไปถึงปลาคอใหญ่ ถือว่าบ่ขาดแรงขาดง่ายครับเดี๋ยวเขา ตัวปลานี่พี่น้องเอ้ย ใส่เบ็ดปลาไหลมันถือปลาคอ โอ้เขาแล้วครับ เอาคือเก่าครับ ไม่บอดมาถือ เราจะกินได้เนาะพี่น้องเนาะ วันนี้มันจะเป็นปลาไหล ถ้าเป็นมือเช้านี่มายามมันพี่น้องตัวหนึ่ง <laughs> บ่ขาดแรงขาดง่าย ก็พี่น้องหลังจากเขา ใส่ไว้เมืองเว้นพี่น้องครับเลย ใส่ไว้แล้วก็เลย แล่นไปบระบือพี่น้องขึ้นมา พี่พ่อเลยฝ่าเบิ้งครับ แต่ว่ามือเสามัน ขั้นมันถือมันชีวิตครับ เบิ้งก็พอดีมาพ่อพอดีก็อยู่นี่แล้วพี่น้องของหน้าครับ แต่ก็เจอขึ้นในเถาอยู่ครับ มายำไม่ถึงได้ตัวหนึ่งครับ เลยใส่ไปอีกสองหลังพี่น้อง เบื้องหลังที่แรกกันครับ ถือบ่ถือ ลุ้นน้ำกันครับ ปีกายนี่เป็นล่าเลยพี่น้องนี่เนี่ยครับ ว่ามันจะถือดีครับ ดึงอยู่พี่น้อง ถืออยู่ถืออยู่ปรากฏว่าเบิ้ลนี่ถือแล้วครับ มันจะติดตัวน้อยตัวใหญ่ ลุ้นกันครับ ตัวน้อยตัวไหนตัวใหญ่ตัวไหนพี่น้อง หมวกก็ยากมันตะหมวกกับพี่น้องเอ้ย ถือก้นละ ว้ายดึงออกไปแล้วครับ ออกง่ายใช่ปะ โอ้ย ถืออีหลีพี่น้องเอ้ย อี เยี่ยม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  โอ้วันนี้บ่ถือครับ สุดยอดสุดยอด เยี่ยม หลักหากันพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเอ้ยมาได้ลงมือครับได้รวด พอดี พอนี่เจ้าของหน้าแหละตัวผมมักครับ จะไปให้เขาครับ อุ้ยตัวละตัวซ้ำนี่ต้มพอดีเลยพี่น้อง บ่เป็นตัวปีกายหรอกครับ ปีกายนี่เบ็ดเบอร์เก้า ล่าครับ ปีนี้บ่ล่า ถือว่าบ่เป็นตัวนั้นครับถ้าเป็นตัวนั้นมันติดล่าเลยครับ นี่ <laughs> พี่หลังนั้นหากินครับอยู่หมู่นี้มันเป็นตัวตาลพี่น้องต้นตาลเก่าครับ นี่ เป็นไหน สุดยอดแล้วครับมื้อเนี้ย เอา พอดีแหละพี่น้องก็ไปหายไปไงครับ ปุ่นยืนนี่เก่งเลยปุ่น <laughs> เว้นเด็ดตัวหนึ่ง หลังนี้บ่ถือจ้อยดอกครับ เหลือเบิ้งเหลือบันบ่ถือพี่น้อง เขาจะไปสักตรง ของหน้าไปเลยพี่น้องครับ ถือว่าหมานแล้วพี่น้องตัวหนึงครับครับผมเว้นเด็กตัวหนึง แต่ว่าตัวเว้นบ่คือตัวนี้พี่น้อง ไก่กระเตือนพ่อไก่ <laughs> จุกเล็กจุกเล็กปะนะ ปลาไหลปลาไหล จะขึ้นให้เจ้าของพ่อใหญ่เพิ่นแหละพี่น้องเพิ่นผู้บนมัก <laughs> ก็ได้ไปต้มปะนะ แนวมัก
แนวมักแนวมัก อีกหลังนึง
ถึงครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งไม่ถือ นี่แหละพี่น้องชีวิตของคนอีสานครับ หาอยู่หากินไป สือมือสือเบ้นครับ เอาสำหรับมื้อนี้ก็ลาพี่แล้วน้องพี่น้องมื้อสอบพรไหมเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ